จังหวัดกาฬสินธุ์มีครัวเรือนเปราะบางในระบบ TPMAP จำนวน 58,041 ครัวเรือน การดำเนินงานตามโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนจังหวัดกาฬสินธุ์ในปีงบประมาณ 2565 มีเป้าหมายการดำเนินการช่วยเหลือ 3 กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มที่ 1 ครัวเรือนเปราะบางจำนวน 8,707 ครัวเรือน กลุ่มที่ 2 ครัวเรือนที่ทับซ้อนระหว่างคนจนตามเป้า TPMAP 598 ครัวเรือน กลุ่มที่ 3 ครัวเรือนยากจนตามเป้าหมายของศูนย์กำจัดปัญหาความยากจน คนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รับผิดชอบขับเคลื่อนงานในมิติด้านความเป็นอยู่ มิติด้านการศึกษา และมิติด้านรายได้ ผลการดำเนินงานช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน จะใช้มิติการช่วยเหลือ 5 มิติในการดำเนินการช่วยเหลือ ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ มิติด้านสุขภาพ จัดให้มีผู้ดูแลสุขภาพสำหรับคนพิการ มีการมอบกายอุปกรณ์ รถโยกเพื่อผู้พิการ ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์บูรณาการในการดำเนินการช่วยเหลือ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินงานจัดทำโครงการครอบครัวมั่นคง สังคมสุขภาพดี เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ที่จะดำเนินงานในปลายเดือนสิงหาคม 2565 มิติด้านความเป็นอยู่ มีการก่อสร้างบ้านและปรับปรุงที่อยู่อาศัย ผู้สูงอายุและผู้พิการ 115 หลัง เป็นบ้านผู้มีรายได้น้อย และบ้านมั่นคง 97 หลัง จะทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์กรมหาชนอีกกว่า 200 หลัง และมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แนะนำการปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้มีความเหมาะสม มิติด้านรายได้ มอบเงินกู้ยืมประกอบอาชีพผู้สูงอายุ เงินกู้ยืมประกอบอาชีพผู้พิการมากกว่า 210 ทุน และร่วมกับคณะกรรมการ CSR จังหวัดกาฬสินธุ์ในการช่วยเหลือส่งเสริมด้านอาชีพ เลี้ยงไก่พื้นบ้าน โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ไก่จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ในการมอบอุปกรณ์ พร้อมทั้งแนะนำวิธีการดูแลและการเลี้ยง มอบเงินให้กับครอบครัวเด็กในครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนในภาคบังคับ เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายระหว่างการฝึกอบรมอาชีพ ณ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดทำกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ มอบปัจจัยการผลิตให้กับกลุ่มเปราะบาง มอบเงินสงเคราะห์ประเภทต่างๆ ให้กับครอบครัวเปราะบางมากกว่า 4,300 ราย เพื่อเป็นรายได้ในการดำรงชีพ มีองค์กรสวัสดิการชุมชนได้รับเงินสนับสนุนส่งเสริมด้านอาชีพให้แก่ชุมชน จากกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจำนวน 8 กองทุน มิติการศึกษา มอบทุนการศึกษาให้กับครัวเรือนเปราะบาง และครัวเรือนยากจน ตามการออกหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ มีการประชุมพิจารณาส่งข้อมูลให้กับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และมัธยมศึกษาทุกเขต อาชีวศึกษาเอกชน การศึกษานอกระบบ การศึกษาพิเศษ และโรงเรียนในสังกัดอพท เพื่อพิจารณาการช่วยเหลือมากกว่า 1,200 ราย มิติด้านการเข้าถึงสวัสดิการภาครัฐ มีเด็กที่ได้รับสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 27,270 ราย และมีผู้สูงอายุที่ได้รับค่าจัดการศพในกรณีที่เสียชีวิต 1,890 ราย และให้การบริการออกบัตรคนพิการ 7 ประเภท ในส่วนของการช่วยเหลือที่เกินศักยภาพ จะดำเนินการประสานส่งต่อหน่วยงานที่มีการลง MOU ตามโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และศูนย์ขจัดปัญหาความยากจนคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพิจารณาบูรณาการหาแนวทางการช่วยเหลือตามมิติความต้องการต่างๆ ให้ครอบคลุม ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ ได้จัดทำโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อนำเสนอผลการจัดเก็บข้อมูล กลุ่มคนเปราะบางและจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิต พื้นที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลนำร่องจำนวน 29 แห่ง เพื่อสร้างกระบวนการจัดการรายกรณี CM Case Manager ให้กับคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ปัญหาให้ครอบคลุมหลากหลายมิติ และวางแผนการช่วยเหลือระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว โดยช่วยเหลือในมิติความเป็นอยู่ สุขภาพ รายได้ การศึกษา การเข้าถึงบริการภาครัฐ รวมไปถึงมิติอื่น ๆ การพัฒนากลุ่มเป้าหมายให้เกิดความยั่งยืน และในปีงบประมาณ 2566 มีแผนงานโครงการที่จะดำเนินงานให้ครอบคลุมทั้ง 150 แห่ง เพื่อจะให้ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล เป็นหน่วยบริการในการจัดสวัสดิการสังคม สร้างการเข้าถึงบริการภาครัฐ แก่กลุ่มคนเปราะบางและกลุ่มคนยากจน รวมไปถึงประชาชนได้รับการอำนวยความสะดวกได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางการบริการ